สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาเอิ้นพี่น้องกินข้าวอีกคือเก่าล่ะค่ะ ก้อยบักนาวเด้อจ้า มื้อนี้ก้อยแห้งๆ ก้อยบักนาวจ้า ซื้อเนื้อมาใหม่ๆ สดๆ เลย ผักก็มีเท่าที่ท่านชม ไม่ต้องอะไรมาก ข้าวเหนียวก็นึ่งแล้วนะครับ รอข้าวเหนียวสุกใส่แล้วก็กินกันโลดพี่น้อง เพียเพียเพีย บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ผักยับหนี ให้เห็นตรงนี้เน้นๆ ไปเลย มา ลุย มาพี่น้อง ผู้หนึ่งกินกาแฟ ผู้หนึ่งกิน แหน่ ฮอหมด ผู้หนึ่งกินกาแฟ ผู้หนึ่งกินก้อย
Ja, kommer i vägen.
Nej, inga fara.
Ja, det är jag.
หิวข้าว พี่น้องก็สิบ่เห็นเป็นไง ขออภัยสลัดหน่อยไปหน่อย เดี๋ยวงานมาหิวข้าว ก้อยบักนาว คุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง ข้าวฮ้อนโพด ไปวะกาแฟ
Ja, lite.
Bästa sa i mikro.
Ja, men det är okej.
ได้แล้ว ได้คอนโดแล้วค่ะ พ่อใหญ่ก็ถามเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ข้อยก็สิซื้อของเขาหั่นล่ะ ใส่ลูกโดดนำพี่น้องเอ้ย ซื้อของใช้ ซื้อเตียง ซื้อตู้เสื้อผ้า
Jag tar den då.
อ๋อ Du kan ta med. Idag jag har äta en. Köpa 20. Som jag köpa hela tiden. ซื้อเตียงซื้อโซฟาแล้วก็ซื้อโซฟาเบด ซื้อโต๊ะกินข้าว ตู้ห้องครัวสำเร็จแบบเป็นเซิงล้างจานข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเฮ็ดกับข้าว ทั้งเทิงก็สิเป็นตู้แขวนเนาะ ไว้ใส่เครื่องปรุง สิซื้อตู้วางทีวี ตู้เก็บเครื่องใช้ไฟฟ้า เฮ็ดกับข้าวข้างใน พวกหม้อหุงข้าว ไม้ ตู้อบมื้อนี้ ห้องน้อยๆ เนาะ เดี๋ยววางแผนก่อน กำลังเลาะเบิ่งเฟอร์นิเจอร์พี่น้อง เบิ่งเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาอยู่ ก็
Mm.
ไปเบิ่งอยู่อีเกีย เข้าท่าอยู่ มีแนวมักอยู่ Vad du äta idag?
Ja. Potatis som jag kokade igår.
อ๋อ
Och pölsa.
อ๋อ
Värma det ihop.
Det är okej. หลังบ้านมันน้อยระเบียงน่ะ เมตร 50 หนึ่ง แม่น้อยไปเบิ่งให้บีบีไปเบิ่งซิงค์ ข้างหนึ่งเป็นซิงค์ ข้างหนึ่งเฮ็ดกับข้าว ความยาว 120 เซนติเมตรเนาะ เมตร 20 ข้างใต้สิใส่เครื่องซักผ้าค่ะ พอดีเบิ่งมาหลายร้านแล้วบ่มี ไปเห็นอยู่อีเกียมี ใส่เครื่องซักผ้าข้างล่าง แบบฝาหน้านะคะ ซักแล้วปั่นแห้งในโต แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งคักปานใด เพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดงาน เดี๋ยวใส่บีบีไปใหม่วันหยุด มื้อใดแม่น้อยหยุดก่อน วันเสาร์อาทิตย์ก่อน แม่น้อยอยู่บ้านแม่น้อยก็สิมีเวลาเบิ่ง เปิดกล้องเบิ่งแม่นบ่ล่ะ ก็สิได้มาร์กไว้ เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ วัดความยาวให้มัน เช็คความยาวของห้อง มาร์กไว้ว่าสิวางหยังแหน่ หยังแหน่ เป็นไง ถามแม่น้อยว่า เงินส่งไปมันพอซื้อเฟอร์นิเจอร์ไหมล่ะ ก็เลยว่า ซื้อบ้านไปแล้ว 507,700 577,000 ก็เหลืออยู่ประมาณ 120,000 นิดๆ เพราะว่าเงินที่ส่งไปนี่ มันได้ 707,700 ค่ะ พอ น่าจะพอ 120,000 ซื้อของเข้าบ้าน ซื้อแต่เฟอร์นิเจอร์ เพราะอย่างอื่นเฮามีครบหมดแล้ว พาสต้า พยายามสิหาโทน แม่น้อยมักลายไม้มันจั่งบ่เบื่อ คันเอาสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง โอ้ย บ่แม่นลายธง ลายสายรุ้ง บ่มัก ก็เลย อันเฮามักผัดบ่มีสีนี่แหละสำคัญ เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะยังมีเวลา เพราะว่าซั่วเขาสิ ต้องให้โอกาสคนที่เขาอยู่อยู่เดือนหนึ่งก่อนเนาะจั่งให้เขาย้ายออก แล้วก็สิทาสี แล้วจั่งจะได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เขา ธันวานี่แหละจ้ะ ช่วงนั้นสินค้าน่ะสิถูกแน่เพราะวันปีใหม่ เดาเอาอีกละ ซื้อเครื่องซักผ้าก็ซื้อแบบ โอ้โห เทียคาเฟ่อีดอก
Ja, det är två nu. Två i morse.
อือหือ แม็ก
Ja. Ja.
สูบยา เครื่องซักผ้านี่ไม่ได้สิซื้อแบบซักแล้วแห้งเลยค่ะ8 กิโลได้ซักผ้าหอกผ้าห่มได้พร้อม ว่าพื้นอยู่ผู้เดียวเนี่ยอาทิตย์ละเทื่อเนาะซักผ้า หมดซุอย่างซุแนว อาทิตย์ละเทื่อ คนโสด จุต้อง8 กิโลพุ่นน่ะ สนุกซักลงไป ซักแล้วก็แห้งเลย บ่ต้องมายากนำแดดบ่ต้องมายากนำมันหม้องตากผ้า เพราะมันแค่150ตารางอัน150เมตรมันแค่เมตรครึ่งข้างนอกมันอาจสิเฮ็ดครัวข้างนอกนะคะ ครัวแบบว่าผัดทอดต้มแกงซี้เนาะ ซุมอบซุมหยังก็อยู่ข้างในหั่นล่ะ ตู้เย็นนี่อาจจะ ซื้อเพิ่ม ตู้เก่าเฮ็ดเป็นแบบว่า ตู้ที่บีบีใช้อยู่ซุมื้อนี่ ใส่เก็บน้ำ กรอกน้ำแล้วก็ กับข้าวที่เราเฮ็ดกินแล้วน่ะ ก็ไปซื้อเป็นกล่องที่เอาเข้าไมโครเวฟได้ ซื้อหลายๆ แล้วก็เฮ็ดหยังก็ใส่ในกล่องนั้นเลยกินเสร็จก็ปิดกล่องเอาเข้าตู้เย็นตัวนั้นไว้ อยากกินก็มาเวฟเอา ส่วนกับข้าวที่ยังบ่เฮ็ดสิอยู่อีกตู้เย็นหนึ่ง มันจะใส่ของกินของหยังทางพุ้น มีของกินนะมันสิบ่อยากหิวโหดดอกพี่น้อง ถ้ามีแนวกินแล้วบ่อยาก ถ้ามีในตู้เย็น ถ้าเฮาบ่มีเบิ่ง อยากอันนั้นอยากอันนี้ มันสิซื้ออีกตู้หนึ่ง ซื้อของแช่แข็งมาอัดไว้เบิ่งสิกินหยัง ซาลาเปาบ่ ขนมจีบบ่ อิหยังบ่ อัดไว้ในตู้หั่น มันสิอยากบ่บาด มันก็ขี้คร้านลงไปซื้อ เลิกงานมาแล้วก็หยิบออกมาโยนใส่ไมโครเวฟหั่น โยนใส่เตาอบหั่น แม่ว่าแม่สิซื้อเครื่องกรองน้ำพร้อม บ่ต้องลำบากลงไปซื้อเขาเทื่อละถัง มีมันครบโลด สนองความอยากของเจ้าของ คือ อยากมีครบทุกอย่าง กูสิเฮ็ดกินบ่เฮ็ดกินก็ซ่างห่ามึงเถาะ ขอให้กูมีได้แนม <laughs> เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ เก็บกดเนาะพี่น้อง เก็บกด มีมันให้ครบ ลูกว่าแม่ ห้องน้อยๆ หนึ่ง คิดก่อนนะ คิดก่อนนะคะ โครงการแม่นี่ของยังกับแม่ซื้อบ้านสามหลังเลยนะ ว่ากูอยากได้เนาะ กูสิสนองความอยากของกูเนาะ ความฝันกูโดนแล้ว ซ้ำถ้าใจเนี่ยกูอยากเฮ็ดบาร์ กูอยากซื้อบาร์น้อยๆ บาร์เหล้าไปตั้งไว้แล้ว บาร์น้อยๆ แล้วก็เก้าอี้สองตัวก็จะนั่งแย่งเจ้าของ ลูกเลยหัวขวัญ โอ๊ย จะไปวางไว้ตรงไหน ดูห้องตัวเองหน่อยคุณ บ่กินกูก็อยากแนมเบิ่งซื่อๆ ล่ะ ซื้อเหล้ามาใส่ไว้เนาะ แนมมันแย่งมัน ความสุขของชีวิต เอาอีนี้มันจะได้ส่ำใดดอกพี่น้อง ห้องเพิ่นทอกระจักกระตึกหนึ่ง สิได้เลื่อนแอร์ขึ้น มันต่ำ แล้วก็สิหาช่างมาเดินสายไฟซะก่อน เติมปลั๊กไฟ แต่ว่าโฮมโปรนี่เขาเจ้าออกแบบห้องให้เฮาฟรี ขอแค่ว่าเฮาซื้อผลิตภัณฑ์ของเขา แล้วเขาก็มีติดตั้งให้เฮาพร้อม เบิ่งก่อนพี่น้อง อาจจะใช้บริการโฮมโปรทั้งหมดก็ยังไม่รู้ ดูก่อน ยังมีเวลาคิดอยู่ คันว่าเฮอก็แม่นอยู่หั่นล่ะเนาะ ความสุขของเฮา แซ่บ
Ta lite.
Ja, varsågod. เอาละ ได้กินอีกมื้อแลง บ่แล้วดอก มื้อแลงหิวอีกคือเก่า พอดี คือหยังก่อน หมวกคลุมผมอาบน้ำของแม่ใหญ่พิน มาคลุมแปะ ลูกหั่นน่ะ บอกแม่ว่า สีห้องน่ะหนูขอได้ไหม ว่าซั่น เออ มึงสิเอาสีหยัง เอาสีแดงติแม่ว่า มันเลยหัวขวัญ หนูขอเลือกสีห้องได้ไหมแม่ เออ ว่าซั่น เพิ่นอยากได้สีเทาควันบุหรี่ แม่เลยว่า ไปตกลงกับคนทาสีให้ฮู้เรื่อง สีเทาควันบุหรี่น่ะ ยี่ห้อหยัง มันตรงกับเบอร์หยัง มาเว้ากับแม่ก็ได้แต่เว้าล่ะ เพราะแม่บ่มีตาเบิ่งดอกอยู่นี่ บ่เห็นนำ ว่าซั่นดอก ที่จริงเนี่ย คันแม่นบินกลับได้ สิบินกลับไปเฮ็ดเองหมดซุอย่าง บินกลับบ่ได้ คันสิถ่าเจ้าของไปก็จักสิยามใด ห้องจั่งสิแล้ว แม่น้อยเป็นคนที่ว่า ถ้าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันจบพี่น้อง บ่อยากคาราคาซัง นี่ก็โอนที่ไปแล้วเนาะ โอ้ โอนห้องไปแล้ว โอ้ย ขออภัย ไล่ให้ไปเฮ็ด ไล่ให้ไปย้ายทะเบียนบ้าน เข้ามาเป็นเจ้าบ้าน เพราะว่าเขียนคอนโดเนี่ยให้เป็นชื่อลูกอยู่แล้ว ก็เลยให้ลูกมาเป็นเจ้าบ้าน ไปย้ายทะเบียนบ้าน เข้าเป็นเจ้าบ้านเอง เสร็จแล้ว ก็ไปแจ้งนิติ หรือไปที่ไฟฟ้า ไปแจ้งเปลี่ยนชื่อหม้อไฟเป็นของเรา เพราะว่าหม้อไฟมันเป็นของเขาอยู่แล้ว มันเป็นชื่อของคนที่เฮาซื้อแม่นบ่ล่ะ เฮาก็สิไปเปลี่ยน พอเฮาซื้อแล้ว เฮาก็จะเอาเอกสารไปยืนยัน เฮ็ดให้มันเป็นชื่อเฮาให้หมด แล้วก็ไปแจ้งนิติ ให้มันเป็นทางการ แม่ว่าเฮ็ดให้แล้วภายในอาทิตย์นี้ อย่าให้มันคาราคาซัง เสร็จแล้วก็สิได้แล้ว สิได้ส่วง สิได้เป็นเด็กเทพว่าซั่น แซวเพิ่น โอ้ย สิได้เป็นเด็กเทพนะ ทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพว่าซั่น ได้เป็นเจ้าบ้านอยู่กรุงเทพว่าซั่น อ้าย เพิ่นว่า คือสิดีใจนะ ได้เป็นเด็กเทพ ได้เป็นแต่ในทะเบียนบ้าน มึงก็ดีใจแล้วล่ะ <laughs> แซวลูกเนาะ เฮ็ดจั่งใด ตายไปก็ให้เขาคือเก่า ก็ยกให้เขาตอนนี้ละ แต่ว่าเจ้าของก็ยังในการควบคุมดูแลเฮาคือเก่าหั่นล่ะ เฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ก็สิเก็บใบโฉนดบัดนี้ บ่ได้เพิ่นถือดอก สิเอามาไว้เอง ให้เพิ่นไปจัดการดำเนินการให้มันแล้วหมดซุสิ่งซุอย่างก่อน พ่อใหญ่ก็โล่ง ก็ดี เธอซื้อแล้วเธอก็ไม่ค่อยได้อยู่ แล้วเธอจะทำไง อ้าว ฉันก็ให้ลูกฉันมาอยู่ไง เวลาฉันไปก็อยู่ได้ คนไทยเขาไม่ได้อะไรกันเนาะ ดีกว่าให้ลูกฉันไปเช่า ถ้าลูกฉันมันจ่ายเยอะ เงินมันไม่พอกิน ฉันก็ต้องช่วยมันอยู่ดี สรุปแล้วน่ะ ฉันให้มันไปอยู่ห้องฉันเลยง่ายสุด ค่าส่วนกลาง 500 ค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเอง มันบ่มีปัญญาจ่ายก็ให้มันผูกคอตาย ก็เลยว่าจั่งซี้ มึงสิซั่วปานนั้นให้เขาไปเฮ็ดงานแล้วบ่มีปัญญาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอยู่ห้องกับค่าส่วนกลางนี่ มันก็สิเติบอยู่เนาะพี่น้อง เขาก็สิดิ้นรนของเขาหั่นล่ะ แต่ว่าแม่ก็เลยว่าช่วงนี้อย่าฟ้าวเฮ็ดงาน อย่าฟ้าวไปหางาน ซั่นอย่าฟ้าว มันคาราคาซังพี่น้อง เทิงสิย้ายออกจากหออพาร์ตเมนต์เก่า กะเทิงสิมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่ กะเทิงสิแล่นเบิ่งของ กะเทิงสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พอกะเทิน แม่เลยว่าให้มันแล้วหมดคู่สิ่งคู่อย่าง บ่เป็นหยังดอก แม่ยังดูแลได้อยู่ ให้มันแล้วหมดคู่สิ่งคู่อย่างแล้ว มึงย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเรียบร้อยหยังแล้วบาดนี้ เชิญมึงไปหางานเฮ็ดบาดนี้ ขาดเหลือเท่าใดแม่ก็ออกซอย บ่พอกินจั่งซี้ เดือนละ 2,000 เดือนละ 3,000 จั่งซี้ แม่ก็สิได้ซอยนิดๆหน่อยๆ ก็สิบ่ได้จกทั้งหมดทั้ง 100 เปอร์เซ็นต์ ก็เทิงว่า แม่ไปแม่ก็มีหม่องพักหม่องเซา มีเฮือนเป็นของเจ้าของ มันสิน้อยเท่ารังหนูก็มันเป็นเฮือนของเฮา แม่ว่า มันสิได้จัดสรรปันส่วนเทื่อละผู้เทื่อละคนเนาะพี่น้อง มันหลายอย่างหลายแนว เบิดแล้วเด้บาดนี้ แม่ว่าเบิดมือเบิดตีนละ เฮ็ดให้แล้วบาดนี้ที่เหลือก็สานต่อ ส่ำนี้สิสานต่อบ่ได้ก็ผูกคอตายเท่านั้นละแม่ว่า เพราะว่าผู้ลางคนเขายังบ่ได้มีเท่ามึงเด้ เฮาต้องแนมคนที่เขาดิ้นรนเท่าๆ เฮา บ่แม่นไปแนมเบิ่งคนดิ้นรนที่เขามีสูงกว่าเฮา อันนี้แม่ก็มีให้อยู่แล้ว อิหยังก็แล้ว จากที่เฮาบ่มีเลย เฮาเป็นลูกนกลูกกา ไปอาศัยฮังนั่นแหน่ ฮังนี่แหน่ ทั้งแม่ทั้งลูก ก็ได้ว่าจั่งซี้ พอมีแล้วก็ดูแลมัน ให้มันอยู่กับเฮา ให้มันอยู่ในสภาพที่ดี เฮือนเจ้าของ อยากงาม อยากสะอาดก็เฮ็ดเอา แม่ว่า แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ก็ค่อยเบิ่งค่อยแยงค่อยว่ากันไป เด็กน้อยซุมื้อนี้ ใช้กาลเวลากับบทเรียนที่มันเจ็บ มันยังสิจำ คันเฮาสอนมันด้วยบทเรียนของเฮา มันบ่ฟังเฮาดอก มันต้องเจ็บและพลาด มันจั่งว่า โอ๊ย ถ้าหนูเชื่อแม่ก็ดี ก็กูบอกมึงเบิดแล้ว มึงบ่เชื่อกู เด็กน้อยซุมื้อนี้เฮาต้องเข้าใจ มันบ่คือเด็กน้อยรุ่น 50 60 ปีขึ้นหลังเนาะ พ่อแม่บอกหยังก็เชื่อ ถ้าบ่เชื่อดอก ข่อยก็ยังลื่นพ่อลื่นแม่อยู่ ขนาดเพิ่นบอกก็ได้ ลางความข่อยก็ลื่นอยู่พี่น้อง ลูกเจ้าของมันก็สิบ่ไกลต้นเจ้าของดอกติ เออ โอ้ เว้าหลายยายห่าง เป็นขี้มากับลูกค่ะ แค่นี้ก็เลือดของเฮา ไผสิว่าเป็นขี้ แต่ว่าก็เป็นก้อนทองสำหรับข่อยเสมอล่ะค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ ไปได้